ตอนนี้เราอยู่ที่ Kan Machi Cafe นะคะ ไปดูข้างในกันปะ ต้องซื้อน้ำ สงสัยมีคนแบบว่า มาถ่ายรูปเฉยๆ แล้วก็กลับเด้อ อันนี้ ที่สั่งมาจะเป็น น่าจะเป็นเค้กชาเขียวนะ เค้กชาเขียว
หน้าตาดีมากลองชิม
ชิมก่อน อืม อืมไม่หวานมากอร่อย
ได้อยู่ใช่ไหมต่อมา เค้กอะไร
ฮอกไกโด เค้ก ไส้ฮอกไกโดใส่ something
ชิม
อืม อันนี้อร่อย
นะ ชิม
หวานกว่าอันนี้หน่อยหนึ่งอันนี้มันความชาเขียวอ่ะ อันนี้ก็จะแบบ
อืม
แป้งนุ่มแล้วก็ครีมอร่อยหวาน เอ้ย อ่ะนะ รีวิวทาโกยากิ นะจ๊ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่นัท
69 บาท
ได้กี่ลูก
8 ลูก
8 ลูกโอ้ ไม่แพงนะ
ใช่
ลองดูนะ
ระวังร้อน ลูกเต็มลูกเลย
อร่อย อืม
นี่น้ำอะไรบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่โซดา โอเคนะก็ได้อยู่ ราคา ไม่แพงนะ อืม อร่อยใช้ได้อยู่ ถ้าใครแบบว่างๆก็แวะมาชมได้นะแต่คนเยอะอยู่เนาะ แต่ถ้า
ชื่อร้านอะไรนะขออีกที
ร้านอะไรนะ Kan Machi อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ